บ้านเปิดกล้องจริงไหม
ฮะใช่เหรอไม่จริงไม่จริงไม่จริง
หน้าเขาเป็นดูเป็นไง
เรียบร้อยเจียมเจียม ดุกดิกอันนี้เพื่อนพี่พูด
ครับผม
ไม่ใช่พี่นะ19เข้าวงการแล้วชีวิตแบบไม่เคยเที่ยวไหนเลยใช่ไหม
ไม่เที่ยว มัน
หักที่อะไร
หักมา
คำถามตรงๆ
ท้อเหมือนกันท้อเหมือนกันผมก็ท้อ
เธอจ๋าอยู่กับรายการซานิเบาได้เบานะคะวันนี้ต้องบอกเลยว่าได้คุยกับแขกรับเชิญคนนี้เขาเป็นหนุ่มน้อยร้อยตำแหน่งหนุ่มน้อยร้อยอาชีพไปถามเขาเลยทอยปฐมพงศ์ค่ะสวัสดีค่ะบ้านเปิดกล้องจริงไหม
สวัสดีครับสวัสดี ฮะใช่เหรอไม่จริงไม่จริงไม่จริง
แต่ทำหลายอย่างจริงไหม
ทำหลายอย่างจริงครับ
ไอ้ร้อยอาชีพร้อยตำแหน่งอะไรเนี่ยคือมีอะไรบ้าง
เคยเป็นเด็กส่งแก๊สครับที่บ้านขายแบบแก๊สหุงต้มอะไรเงี้ย
อ๋อคือบ้านทำ
ใช่ที่บ้านทำแล้ว
แล้วเราก็ขี่รถส่งเงี้ยเหรอ
ใช่คือมันแบบคนส่งบางทีแบบนึกออกปะบางทีเขาก็ลาบางทีเขาก็ขาดลาออกอะไรเงี้ย
นึกจะไปหายไปก็ไป
ใช่
แล้วหล่อขนาดนี้เคยมีแบบ
อุ้ยเป็นกูก็คือกูเปิดเตารอเลยนะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเตาแก๊ส
เกาแต๊ดเปิดเกาแต๊ดรอ
<laughs>
น้องจ๊ะ แก๊สพี่หมดฝากดูเกาแต๊ดพี่นิดนึง เอาไปส่งจริงๆส่งตามบ้านอย่างเงี้ยแหละ
ส่งแบบตลาดอะไรเงี้ยผมก็กิ้งกิ้งกิ้งส่งอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ย เขาเรียกว่าธุรกิจครอบครัว
ใช่ครับ
ในเมื่อพนักงานไม่อยู่เราก็ทำเองได้กูไม่เคยรู้เลยนะทอยปฐมพงศ์ส่งแก๊สเฮ้ยเฮียชื่อละของจองแล้วนะทอยปฐมพงศ์ส่งแก๊สทำอะไรต่ออีก
เคยเป็นแบบว่าดูพระ
เซียนพระ
คือตาผมเป็นเซียนพระครับตอนในเด็กเราก็อยู่ในตลาดพระเราก็เหมือนเดินตามแล้วก็แบบเริ่มซึมซับ
อยากรู้มานานแล้วเขาดูยังไงเนื้อที่ว่าเขาส่องอย่างเงี้ยเขาดูอะไร
เขาก็ดูเนื้อดูแบบเนื้อว่าแบบเป็นเนื้อผงเนื้อ
เขาไม่ได้ดูดอย่างเดียวเหรอ
ไม่คนละเนื้อคนละเนื้อโอเค
โอเคเฮ้ยวันนี้กูได้ว่ะเฮียวันนี้มา
ผมก็ไม่ได้เซียนมากอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะดูแบบเหมือนรอยพระมีกี่ฐานหูเป็นยังไงหน้าเป็นยังไงชัดไหมอะไรเงี้ยการสร้างพระสมัยก่อนเขาจะเป็นเหมือนเอาดินมาโปะแล้วเขาก็กดอย่างงี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้สมบูรณ์ทุกอันแต่เขาต้องแบบใช้ความชำนาญในการดูว่าแบบตรงนี้อะไรยังไงอะไรเงี้ยสายที่ตาผมเล่นคือแบบสมเด็จวัดระฆัง
อ๋อก็คือนี้ อ๋อ
ใช่ก็คือน่าจะแพงสุดในประเทศแล้วตอนนี้อะไรอย่างนั้นครับ
หลวงพ่อโต
ชื่อให้เขาหน่อยดิทอยเซียนพระ
มีอีกเหรอ ไม่น่าเริ่มตั้งแต่แรก
ทอย ยากยากเหมือนกัน ทอยปฐมพงศ์ทรงดูพระนี่
โหอุตส่าห์รอเนี่ย
ได้แค่นี้เองนะมันไม้แห้งเหรอโอเคเซียนพระแล้วไปไหนต่อ
โอเค ได้พี่ไม่เป็นไร คือเหมือนแบบพ่อผมมาเขาเรียนพวกช่างยนต์มาแล้วเขาเปิดตอนนั้นเปิดเต็นท์รถนี้ใช่แล้วก็แบบเหมือนธุรกิจที่มันควบคู่กันก็คือล้างรถ
อ๋อ ล้างรถ
ก็มีล้างบ้าง
ไอ้เหี้ยเจอทรงนี้ล้างรถอ่ะกูไม่ลงจากรถเลยนะ
<laughs>
น้องล้างเลยน้องล้างเลยเนี่ยล้างเลยลูก
ไม่แต่มันนานแล้วนะนานตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ย
อายุเท่าไหร่
10เด็กกว่าส่งแก๊สอะเพราะว่ามันเป็นธุรกิจแรกๆเลยของพ่ออะไรเงี้ยมอเตอร์โชว์อะไรเงี้ย
ฮะถูไปตามถูเดี๋ยวทอยจะถูไปตามแบบกระจังหน้าไม่ได้นี่คือ3อาชีพนะ
ครับ
ที่ น้อยคนจะรู้ว่าเคยทำมาแปลว่าจริงๆแล้วคือเด็กสู้ชีวิตคนหนึ่งเลยแล้วเข้ามาอยู่ในวงการคือมันเริ่มต้นยังไงอะ
ใช่ใช่ใช่ คือผมไม่ได้อยากเป็นนักแสดงเลยไม่ได้อยากเข้าวงการเลยตั้งแต่แรกเพราะว่าเป็นคนขี้อายมาก
งั้นอาชีพที่เราอยากเป็นตอนที่ยังไม่เป็นนักแสดงคือ
ผู้กำกับครับอยากเป็นผู้กำกับ
ติดคุกไปหลายคนแล้วนะ
ไม่ใช่ตำรวจ โอ้โห
จะไปรู้เหรอกำกับไม่มีหลายกำกับอ่ะ
ใจเย็นนะพี่นะ
โอเค ผู้กำกับหนัง
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วเราเรียนด้านนี้ไหม
เรียนผมเรียนฟรีมารังสิตครับ
อ๋อแต่สุดท้ายแล้วก็มาเป็นนักแสดง
ใช่ก็คือเหมือนผมเข้าไปม.รังสิตปีแรกแล้วผมก็มีรุ่นพี่เขามาให้เป็นแบบเป็นดาวเดือนของคณะชื่อมันก็เลยแบบมีคนรู้จักเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเหมือนทางแกรมมี่ก็ติดต่อมา
มีงานเข้ามา ตอนที่เข้าวงการอายุประมาณ
19มั้งครับประมาณ19ครับ
19เข้าวงการแล้วชีวิตอะไม่เคยเที่ยวเลยใช่ไหม
ไม่เที่ยว มัน
หักที่อะไร
หักมา
คำถามตรงๆ
ท้อเหมือนกันท้อเหมือนกันผมก็ท้อ
เพราะว่า19อ่ะมันกำลังได้ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นสุดๆผู้ชายเนี่ยเป็นเรื่องปกติถ้าเขาจะไปอาบอบนวดมั่งเขาจะไปเที่ยวเล้าบ้างแต่เราอ่ะ19คือพระเอกแล้วมันไปแบบนั้นไม่ได้มันใช้ชีวิตแบบวัยรุ่น
ก็ด้วยครับแต่ว่าถามว่ามันไม่ใช่ทางอ่ะ
ไม่ชอบอยู่แล้ว
ไม่ได้ชอบอยู่แล้วครับ
มันจะไม่เคยมีแบบเฮ้ยทอยมึงลองดูดิว่าอย่างเงี้ยมันมีคนแบบนี้โอ๊ตปราโมทย์ปาทาน
อ๋อ อ๋อดีแล้วล่ะที่รู้จักกันนะฮะ <laughs> โชคดีมาก
<laughs> แล้วปาร์ตี้ไหม
ๆปาร์ตี้ครับ
กินเหล้า
กินเหล้าครับ
ปกติ
ปกติ
แค่ไม่เที่ยวผู้หญิงแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
หน้าเขาเป็นดูเป็นไง
เรียบร้อยเจียมเจียม ดุกดิกอันนี้เพื่อนพี่พูด
ครับผม
ไม่ใช่พี่นะคือไม่ได้เรียบร้อยจริงๆอย่างที่คนคิดไว้
คนชอบจำกัดความว่าเราจะแบบต้องเรียบร้อยนะจะต้องแบบว่าใสๆแน่เลยอะไรเงี้ยแต่คือผมก็ใช้ชีวิตอะที่บ้านคือเลี้ยงแบบเหมือนเป็นเพื่อนไม่ได้ห้าม
เปิดให้เต็มที่
ใช่ก็คือแบบผมเคยแบบอยากจะสักอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็แบบสักได้แต่ว่าต้องไปที่ที่แบบพ่อแม่เลือกให้ต้องเป็นสะอาดเท่านั้น
อ๋อเขาไม่ได้ห้ามด้วยถูกป่ะ
ไม่ห้ามเลยอยากเจาะหูก็พาไปไม่เอาแบบไปแอบเจาะแล้วเป็นหนองอะไรเงี้ยไม่เอานะบอกแต่เดี๋ยวจะพาไปอะไรเงี้ย
ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ก็เฉยๆไม่ได้คิดว่าโอ้โหฉันจะต้องทำอะไรขนาดนั้น
อืม ใช่พอถึงเวลาแบบพอพ่อจะพาไปจริงๆเราก็แบบไม่เอาแล้วไม่อยากได้แล้วไม่อยากทำแล้ว
ด้วยความสะอาดของเนื้อตัวด้วยแล้วก็ด้วยหน้าเขาด้วยมันก็เลยทำให้คนคิดว่าจริงๆแล้วเป็นคนไม่แสบเลยแต่จริงๆคือเป็นคนซ่ามากนี่ซ่าถึงขนาดไหนรู้ไหมซ่าถึงขนาดที่ว่าเขาเป็นตัวแทนของสิงห์อะไรนะ
สิงห์ยูสุเลมอนโซดาครับ
ยูสุ มันซ่าขนาดนั้นคุณเอ้ย
ชอบมาก
กูเก่งมากเลยเนี่ยเข้าลูกค้าได้ด้วย
ฮะ ใช่ฮะ
เธอคือต้องบอกอย่างนี้เลยคนน่ะชอบมองว่าทอยอ่ะคือเรียบร้อยแต่จริงๆแล้วก็มีความซ่าในตัวไม่งั้นลูกค้าซ่าๆนี่ไม่เข้าหรอกจ้ะนี่อยู่ตรงหน้าเราแล้วจ้าสิงห์เลมอนโซดามีทั้งหมด2รสชาตินะคะนั่นก็คือสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดานี่แต่งตัวมาก็คือบอกสีเลย
อืม <laughs> นี่ฮะ ยูสุ ใช่ครับ
ฉันฝั่งเหลือง
นี่ฝั่งส้ม
ทอยฝั่งส้มใช่ไหมลูกคือต้องบอกเลยว่าสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาเนี่ยแค่เปิดก็ fresh ฉันจะเปิดให้ดู
นี่
จะได้ฟังเสียง ได้ยินไหม เปิดมุมมองความเปรี้ยวซ่าใหม่ๆนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่ารับรองว่าสดชื่นเปรี้ยวซ่าแน่นอน ชนโลก แค่เปิดก็ fresh แล้วนะคะ สิงห์เลมอนโซดาเปิดมุมมองความเปรี้ยวซ่าใหม่ๆมีส่วนผสมของเลมอนด้วยนะจ๊ะรับรองว่าสดชื่นเปรี้ยวซ่าแน่นอนเป็นไงฮะ
โอ้สดชื่นครับ
ดีมากสดชื่นมากแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นน้ำอัดลมนะสุดโปรดของซานิเลยจะกินตอนไหนกับใครก็ไม่รู้สึกผิดเพราะไม่มีน้ำตาลไม่มีแคลอรี่และ
อืม วิตามินซีสูง
นี่เพราะฉะนั้นใครที่กำลังหาเครื่องดื่มดับกระหายนะคะที่ไม่มีน้ำตาล0แคลอรี่ต้องสิงห์เลมอนโซดาเลยค่ะ
และกระป๋องนี้นะครับผมสิงห์ยูสุเลมอนโซดานะครับผมมีกลิ่นของส้มยูสุด้วยนี่เลยทะลุออกมานอกกระป๋องเลยครับเป็นน้ำอัดลมเจ้าแรกที่มีรสของยูสุนี่แล้วก็กลิ่นของยูสุเนี่ยแน่นกระป๋องเลยครับ
ครับ ครับผมถ้าอยากไม่เหมือนใครนะคะต้องยกให้กับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาจ้า
แล้วบอกเลยว่ากินไม่ต้องมีกักนะครับผมเพราะว่าไม่มีน้ำตาลไม่มีแคลอรี่แล้วก็วิตามินซีสูงด้วยใครอยากละมุนแบบผมก็ต้องนี่เลยสิงห์ยูสุเลมอนโซดาครับ
ทั้งสองรสเนี่ยดีต่อใจมากทอยเอ๋ยทุกคนทานได้จ้ะเพราะว่าเขาใช้สารทดแทนความหวานที่มีคุณภาพหาซื้อได้นะคะที่ 7-Eleven หรือว่าห้างสรรพสินค้าทุกสาขาราคาแค่16 บาทเท่านั้นสดชื่นสะใจแน่นอนแล้วเขาแบบจัดเต็มกระป๋องยาวนะคุณชนลูก
ใช่ นอนครับ
จัดไป สดชื่นยังไม่พอนะคะมีอะไรจะอวดอีกต้องบอกไว้ตรงนี้เลยนะคนที่อยากจะได้ของเขาต้องฟังดีๆค่ะคือมีของมาแจกของนั้นจะเป็นอะไรห้ามพลาดท้ายรายการจ้ะแล้วเอาจริงๆคือเป็นคนไม่ดื่มจริงๆเหรอทอย
บางครั้งครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยดื่ม
เพราะว่ามีถ่ายละคร
ใช่เพราะว่าต้องทำงานเช้าอะไรอย่างเงี้ย
เอากูเป็นบางทีถ่ายละครอะแต่แบบกลุ่มเพื่อนอะอยู่หน่อยอยู่หน่อยคือถ้าเราไม่อยู่ก็คือ
อืมอืม ก็โดนล้ออ่ะโดนล้ออ่ะโดนล้ออ่ะ
เพื่อนไม่อยู่ก็ล้อแบบเอ้ยมึงกลับเหรอเราจะยังไงอะ
อืม
เราเมาอะไร
นี่เราเมานี่ไงคะสิง
สิงห์ยูสุเลมอนโซดาครับ
เลมอน อันนี้เรื่องจริง
มันได้ feel ไงมีความซ่าด้วยเออ
ถูก คนเราจะไปนั่งอยู่ทั้งคืนมึงบ้าป่ะโดยที่ไม่ดื่มอะไรเลยบ้าแล้ว
เดือดอะไรเดือด
ไม่รู้โมโหแม่ง
อ๋อ
รู้ว่ามันเสรีมันไม่ได้คอมันจะแห้งมันก็ต้องมีตัวนี้
<laughs> ใช่อะ
สิงเลมอนโซดากับสิง
สิงห์ยูสุเลมอนโซดาครับ
นี่
ดื่มไงเวลาเราดื่ม
เราก็แบบ
นี่เป็นไงเป็นไง
เราก็
เราก็ act ของเราเพื่อนอะกินไป 3-4 แก้วมันก็ไม่รู้แล้ว
เดี๋ยวมันก็ตามันก็ปลือๆมันก็คิดว่าเหมือนกันอยู่ดีอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นเออ
อ่ะเดี๋ยวมาคุยกันต่อเพราะว่าเรื่องเขาแซ่บอีกเยอะ คราวนี้ต้องมาพูดว่าจริงๆแล้วอะชีวิตอะเจออะไรผาดโผนมาเยอะมาก
ครับผม
แต่สิ่งหนึ่งที่เจอมาแล้วพี่รู้สึกนะคือพี่อะก็เป็นคนเสือกหนึ่งคน เราเห็นข่าวอะเราเห็นดราม่ามาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกคือทอยไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไรเลยแต่วันนี้พี่จะถามว่าดราม่านั้นอะมันมีเรื่องอะไรบ้างที่ทอยเคยเจอมาแล้วรู้สึกว่าอ๋อโอเค
ครับ
แล้วผมแก้ปัญหามันยังไง
จริงๆที่ผ่านมามันก็มีดราม่าเดียวนั่นแหละครับแต่ว่าหมายถึงว่าวิธีการแก้ปัญหาคือเหมือนเราพยายามเข้าใจ
อืม อืม
ในสิ่งที่เขาอ่านมาในสิ่งที่เขารับมาเพราะว่าเขาก็รับสารมาจากข่าว
อืม
บางทีเขาไม่ได้รู้จักตัวผมหรือว่ารู้จักว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง
อืม อืม
เราก็แค่ทำความเข้าใจกับเขาแล้วเหมือนเราก็แบบ
แล้วทอยไม่คิดจะอยากออกไปอธิบายมั้งเหรอลูก
คือผมเคยอธิบายไปแล้วแล้วมันก็เข้าใจไหมคนบางทีเขาเชื่อไปแล้วเขาก็จะไม่ได้ฟังเราแล้วกลับกลายเป็นว่าเราไม่ได้พูดเรื่องจริงอีกอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายเหมือนเราออกมาแก้ตัวเราก็เลยรู้สึกว่าอย่างนั้นไม่พูดดีกว่า
อืม ครับให้เวลาให้อะไรต่างๆมันเป็นเครื่องพิสูจน์ไปดีกว่าอะไรเงี้ยมากๆใช่ครับ
เพราะจริงๆเราต้องบอกว่าโดนทั้งคู่เนาะ คือไม่ใช่แค่ฝั่งทอยที่โดนคนเดียวฝั่งจีก็โดนเหมือนกันคือโดนทั้งคู่แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือเฮ้ยเขาแอ
ใช่ใช่
t ติจูดเขาบวกอะเราไม่เห็นแบบอาการงอแงที่มันเกิดขึ้นเยอะพี่ยังเห็นจีลงปกติใช้ชีวิตปกติที่เคยใช้แล้วก็มันมีแต่รอยยิ้มอะไอจีนี่คือมีแต่รอยยิ้มจริงๆอะแล้วพอเราเห็นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาประคองกันผ่านไปได้คนภายนอกพี่นี่พูดแทนคนภายนอกอะเขาอาจจะฟังมาอ่านมารับรู้มาแล้วก็คิดไปอีกแบบหนึ่งแต่ให้เรานั่งอธิบายให้คนเป็นพันๆเป็นหมื่นๆคนมันก็คงทำไม่ได้
อืมอืม อืมอืม อืมใช่ครับ
แต่นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าทอยรู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่
คือมันมีเส้นเรื่องที่มันเป็นเรื่องจริงไง
อืม
แล้วก็มันก็มีเรื่องคู่ขนานในมุมผมคือเราก็อยู่บนความเป็นจริงแล้วเราพยายามจะบอกทุกคนแล้วแต่ว่าแบบคนที่เข้าใจก็เข้าใจคนที่ไม่เข้าใจก็ผมก็ให้เวลาเราไม่มีสิทธิ์อธิบายหรือทำให้ทุกคนมันเข้าใจได้อะไรเงี้ยขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม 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 ก็ปล่อยให้มันผ่านไปสำหรับดราม่าซึ่งมันก็ผ่านไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
มาถึงเรื่องรักๆใคร่ๆใคร่ๆรักๆคือพี่อ่ะก็เป็นคนเสือกหนึ่งคนคนนี้คือสเปคเลยไหม
ไม่ครับสเปคผมอะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องทัศนคติมากกว่า
อืม
ก็คือแบบเหมือนคุยกันรู้เรื่องแล้วก็แบบเหมือนแบบ
คนนี้คุยไม่รู้เรื่องนะรู้ยัง
<laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาด
ไม่รู้เลยอ๋อไม่ขนาดนั้นหรอ
ไม่ถึงว่าถามว่าไม่ตรงสเปคเลยไหมก็ไม่ใช่แต่หมายถึงว่าเราแบบพอมาโตขึ้นเราไม่ได้มีสเปคตายตัวว่าจะต้องเป็นแบบไหนแค่คุยกันอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจอะไรเงี้ยมากกว่า
อืม จีดียังไง
คือเขาเป็นผู้ใหญ่ครับแบบมีความ
โตกว่าปะ
เป็นโตกว่าด้วยโตกว่าด้วยประมาณ3
กี่ปี
ปีครับเป็นเหมือนเสาหลักครอบครัวเหมือนกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าตัวเราเองก็คล้ายๆเขาอะไรเงี้ย
เหมือนเห็นเราในตัวเขา
ใช่ใช่
ว่าเอ้ยมันไปในทางเดียวกัน
ใช่ครับ
แล้วเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่าเออว่ะคนนี้แบบได้ใช่
อาจจะเป็นความแบบใส่ใจมั้งคือตัวเขาเองแบบลุคเขาอะไรเงี้ยบางทีอาจจะดูแบบเหมือน
อืม
fierce ๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขามีมุมละเอียดอ่อนมีความใส่ใจอะไรบางอย่าง
อืม เออเพราะดูเขาเปรี้ยวเนาะดูแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
คือมันมีคอนเทนต์ตลอดอะคนตามมันล้านหนึ่งมันยังมีคอนเทนต์แล้วกูงงชิบป่งเลยอะ
บางทีผมทำงานเหนื่อยอะไรเงี้ยเหมือนแบบบางทีมันไม่มีเวลาได้เจอกันอะไรเงี้ยมันก็แบบถ้าเขาถ่ายเหนื่อยเราก็จะแวะไปหน้าบ้านแล้วก็เอ้ยไม่ได้เจอกันเลยแบบมาเจอแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนกันเขาก็ทำเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม นี่มันมุมแบบคิมิโนโตมิคารากัมซาอะไรอย่างงี้ใครจีบใครก่อน
<laughs> ผมครับ
เริ่มต้นเลยเหรอ
ก็คือเหมือนเรารู้จักเขาอยู่แล้ว
ไอจีมันต้องจีบยังไงวะเออ
เรารู้จักเขาอยู่แล้วรู้จักเขาอยู่แล้วแล้วเหมือนแบบผมก็โสดใช่ไหมพอโสดเสร็จปุ๊บเหมือนมีโอกาสได้แบบเหมือนพูดคุยกันอะไรเงี้ย
อ่า อืม เออก็ feel เป็นเพื่อนกันก่อนถูกป่ะ
เป็น feel เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยใช่
คุยยังไงวะกับผู้หญิงที่โพสอย่างเงี้ย
ไม่แต่คือเขาก็มีมุมที่แบบเป็นคนปกติไง
มัน มีไหม
มีคือเขาเป็นสายคอนเทนต์ก็จริงอะไรเงี้ยคนจะมองลุคเขาว่ามันจะ fierce แบบอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือ
ติงตอง
มันก็ไม่เชิงนะคือเป็นคนพูดคุยรู้เรื่องคุยแบบเข้าใจง่ายแมนแมนแมนใช่แมนแมน
ตอนที่เราจีบหรือขอเป็นแฟนอ่ะมันต้องมีคำพูดไหมหรืออยู่ดีๆมันก็ไปเอง
ก็ไม่ได้มีนะครับมันเหมือนแบบพูดคุยกันไปเวลามันผ่านไปมันก็เหมือน เป็นของมันไปเองอะไรเงี้ย
อย่าเรียกว่าแบบเชิงจีบขนาดนั้นเลยแต่มันเหมือนแบบค่อยๆ
ได้คุยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปเรื่อยๆว่าเอ้ยตกลงว่า
ใช่ใช่
คนนี้มันก็น่ารักดีนะมันเป็นเพื่อนที่น่ารักดีแล้วอยู่ดีๆมันก็ไปลงเอยแบบนั้น
อืม อืมอืม
แต่วันที่กูเห็นแล้วกูรำคาญตามากที่สุดคือวันที่เขาทำเค้กให้กันกูรำคาญเขาเป็นคนอย่างนั้นหรอเป็นคนแบบนั้นหรอ
เขาบอกว่าเป็นเค้กก้อนแรกด้วยเขาไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนเขาแค่อยากจะทำให้ในวันเกิดเราถึงบอกว่าบางทีเขาแบบ
มันมีมุมเนาะ
เขาจะมีเซอร์ไพรส์อ่ะเขาจะมีอะไรบางอย่างที่แบบเออมันดีนะอะไรเงี้ย
ที่เราไม่คิดว่าเราจะได้จากแบบ เนาะ
<laughs> ไม่เวลาพี่โพสท่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้หมายถึงว่า
เนี่ยเนาะ พี่ โพสแต่พี่โพสไม่เท่ามันไงพี่จะโหมันแหกอะไรได้ขนาดนั้นแต่วันที่แบบ นี่นะอย่างเงี้ย มันทำเค้กอะบอกไอ้จีมึงได้อยู่มุมเนี้ย มันชนะใจเราก็ตรงนี้ถูกป่ะแบบ
ใช่ใช่คืออย่างที่บอกคือเขามีความผู้ใหญ่เขามีมุมเซอร์ไพรส์แล้วตลอด
มีคุยเรื่องอนาคตกันไหม
ตอนนี้ไม่ได้คุยเรื่องอนาคตเลยครับให้อนาคตมันเป็นเรื่องของอนาคตให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์เองอะไรเงี้ยใช่
คนเรามันจะคุยโทรศัพท์กันได้นานแค่ไหน
กูครึ่งชั่วโมงตายห่าแล้วนะ
มันไม่ถึง24หรอกแต่หมายถึงว่าแบบบางทีมันบางอาทิตย์ผมทำงาน6วัน7วันหรือแบบบางทีถ่ายละครมันจะไม่เหมือนถ่ายรายการแทบบางทีถ้าซีนติดกันอ่ะมันแทบไม่มีเวลามันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีแบบพอกลับมาถึงบ้านแล้วก็คอกันทิ้งไว้
หลับไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แบบจนหลับไปอะไรเงี้ยมากกว่า
รักเอยเตยหอมเลยเนี่ย
แต่ว่าเขามีเรื่องหนึ่งที่จีน่าไม่ชอบ
บางทีผมจะเป็นคนขี้งกโดยใช่เหตุ
เช่นเรื่อง
เรื่องกิน
ฮะ
ผมเป็นคนชอบกินกินเยอะมากอะไรเงี้ย
มีหน้าล่ะสิงยูสุเลมอนโซดาถึงกินได้เพราะว่าราคาเพียงแค่16 บาทเองคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ครับใช่
กินได้ทั้งคืน
จีน่าจะมีความแบบอยากกินก็สั่ง
กินเต็มที่
หมดไม่หมดไม่เป็นไรแต่ผมไม่เอาอย่างนี้เอาเป็นช่วงที่ผมติดโควิดแล้วกันอันนี้เห็นภาพชัดคือผมอะอยากกินแซลมอนมากก็คือกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้900เลยเหรอวะ
แต่เราไม่
ไม่เอาอะไม่เอาอะก็เลยข้ามพออีกวันนึงตื่นมา วันนี้กูจะกินละกูจะกินละกดไปที่หน้าเดิมที่มันค้างไว้อยู่ก็คือแค่กดสั่ง
กูต้องกิน เห็นราคาเดิมที่กดไว้นั่นแหละ
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเนี่ยยังมีค้างหน้านั้นอยู่เลย
สรุปทุกวันนี้แซลมอนมันยังไม่ได้กินเลยนะ900ก็ไม่เอาเหรอลูก
เอองกแบบงกโดยใช่เหตุอะแต่บางทีพอถึงสิ่งที่เราจะจ่ายเราก็จ่ายโดยที่เราแบบไม่ได้คิดก็มีอะไร
อ่ะแล้วไอ้ที่เราจ่ายแบบไม่คิดมีอะไรบ้าง
จักรยานกล้อง
อ่ะมึงซื้อกินเถอะถ้างั้นอ่ะ
<laughs> อย่างผมก็เสื้อผ้าแพงๆก็ไม่ค่อยมี
แต่ของเขาจะ
ของเขาก็จะเน้นแบบคือเขาทำคอนเทนต์ไงอย่างผมซื้อมาบางทีใส่แบบเดินทั่วไปมันผมก็รู้สึกว่าผมไม่คุ้มมันก็ไม่เหมาะ
เน้น
นางบอกมีเสื้อยืดหนึ่งมีตัวเดียวใส่มา8 ปีแล้ว
เดี๋ยวมึงเป็นอะไรเจ้าของอะไร iPhone เหรอหรืออะไร
เราจะเป็นคนแบบถ้าเรายังไม่ได้อ้วนเกินกว่าจะใส่ได้เราก็จะใส่มันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะผมก็รู้อยู่คนเดียว
แล้วจีอ่ะมันสายแฟชั่นมากมันเคยแบบเอาตัวนี้ไหมอะไรอย่างงี้ไหม
ก็มีแบบบางทีถ้าผมจะซื้อแบบเสื้อผ้าอะไรเงี้ยผมก็จะปรึกษาเขาอะไรเงี้ย
แต่ดาราอยากให้เข้าใจอย่างนี้คือสมมติเวลาเขาไปออกอีเวนต์อ่ะบางทีเขาเช่าชุดเอาเพราะว่ามันก็ต้องไปตามงานแต่ละงานสีถูกป่ะเราไม่มี
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับสีด้วยธีมลายอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นแบบการเช่าชุดพอวันธรรมดาเรามีเวลาหยุดก็แทบจะไม่กี่วัน
ใช่ใช่ครับ
ก็เลยไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเก็บไว้กินบ้างนะเงินน่ะ
ใช่ครับ <laughs> กางเกงนอนบางทีผมต้องดึงนะ
ลูก
จนถึงเตียงอะถึงจะปล่อยเพราะแม่งย้วยแล้ว แต่ว่าแบบอย่างเรื่องแบบสมมติอย่างผมไปเข้าวงการจักรยานเงี้ยเราก็จะเป็นคนแบบเหมือนเราก็จะจ่าย
ค่าอุปกรณ์
อะไรอย่างนั้นอะ
มื้อที่กินแล้วแพงแพงที่สุดที่เคยกินแพงที่สุด
ก็เป็นพวกอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ
ราคาประมาณ
ก็แบบเป็นโอมากาเสะอะถ้าแพงแบบที่จ่ายอะ
8,000
3,000 3,000 <laughs> นี่แซลมอนที่ค้างหน้าสั่งนี่ผมไปเลือกกินบุฟเฟ่นะไปสั่งเป็นบุฟเฟ่ดีกว่าแล้วก็กิน
เอ็นดูอ่ะ
จริงๆนายอยากเป็นนักร้องนะ
ก็เขาก็ร้องเพลง
มีเพลงไม่คือจริงๆตอนที่เข้ามาแกรมมี่ครั้งแรกๆเลยตั้งแต่ผลงานแรกคือผมเข้ามาเพราะว่ารายการเนี่ยเราก็ยังงงว่าเอ้ยมันคืออะไรวะแล้วก็คิดแค่ว่าแกรมมี่คือเพลง
มันคือค่ายเพลง
ตอนนั้นยังไม่มีช่องยังไม่มีนักแสดงไม่มีอะไรเราคิดแกรมมี่คือเพลงโอเคเราจะได้ร้องเพลงแน่เลยเราต้องมีเพลงของตัวเองเพราะผมก็ชอบร้องเพลงแต่อาจจะดีไม่ดีไม่ว่ากันอะไรเงี้ยจนเนี่ยเพิ่งมีเพลงเนี่ยที่ไปโปรโมทเจซาวเช็คเพลงแรก
เพราะร้องเพราะนะ
อยู่มาวงการมา8 ปีแล้ว
เป็นสิ่งแรกที่อยากทำ
ใช่ครับแต่
แต่ไม่ได้ทำมาเป็นนักแสดงก่อนต่อไปอันนี้มันเป็นโปรเจกต์เนาะ
ไม่ได้ทำสักทีใช่ใช่
Boy Don't Cry ใช่ไหม
ใช่ครับ Boy Don't Cry ใช่ครับ
ในอนาคตจะมีงานอะไรอีกบ้างคะ
ในอนาคตส่วนใหญ่ก็จะเป็นละครมากกว่าครับ
ละคร ก็จะได้เห็นก็เป็นทางช่องวันหมดเลยเพราะว่าตอนนี้ก็คือสังกัดของแกรมมี่ใช่ไหมคะก็รอติดตามว่าน้องจะมีผลงานอะไรบ้างนะวันนี้ขอบคุณทอย
ช่องวันเหมือนกัน ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ครับผม
ปฐมพงศ์ด้วยนะคะขอบคุณครับทอย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังไม่จบนะจ๊ะมีเรื่องราวดีๆรออยู่ท้ายรายการจ้า เราได้รู้ความซ่าความแซ่บของทอย ปฐมพงศ์เรียกได้ว่าแซ่บมากคุณจ๋าแต่ว่ายังไม่หมดความแซ่บยังไม่หมดนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะซานิมีอะไรจะมาอวดค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ของแจกของทางสิงห์เลมอนโซดานะจ๊ะคือต้องบอกเลยว่าของแจกเขาหมดเร็วมากค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อกล้ามแว่นกันแดดนะจ๊ะหรือว่าแก้วทำ Slurpee อันนี้เลยนะคะถ้าอยากได้ต้องทำยังไงฟังดีๆจ้ะไปกดไลค์เพจนะคะ Facebook นะเพจสิงห์เลมอนโซดาเดี๋ยวนี้ทันทีและรอกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นจ้า
ครับผมตอนนี้นะครับทางสิงห์เลมอนโซดานะครับผมก็มีกิจกรรมเริ่มต้นวันที่ 17 กรกฎาคมสามารถไปติดตามกติกาและรายละเอียดของรางวัลได้ที่ Facebook สิงห์เลมอนโซดานะครับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณลูกค้าของเราด้วยนะคะสิงห์เลมอนโซดาและสิงห์ยูสุเลมอนโซดานะจ๊ะแล้ววันนี้ขอบคุณทอยด้วยคร
ขอบคุณครั
บเดี๋ยวเราจะชนกันต่อนะจ๊ะเพราะฉะนั้นตามดูนะจ๊ะว่า
ับ
EP หน้าจะเป็นใครนะจ๊ะวันนี้ลาไปแล้วขอชนกับผู้ชายก่อนได้ไหมไปสิ อย่าลืมนะคะดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground ด้วยนะจ๊ะซานิเบาได้เบาแล้วก็ดูคลิปอื่นได้ตรงนี้ค่ะ